สวัสดีค่ะ มาพบกับ channel Z I Boom อีกแล้วนะคะ วันนี้ Z I Boom มีช่องใหม่นะคะ ชื่อว่าช่องว่า Z I Boom วาดเขียนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ทำไมถึงทำนะคะ อย่างแรกนะคะ เกี่ยวกับอะไร ช่อง Z I Boom วาดเขียนนะคะ เกี่ยวกับการวาดการเขียน การเขียนต่างๆ การวาดรูปต่างๆ สอนวาดรูปต่างๆนะคะ คลิปนะคะจะมาใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ แต่ Z I Boom ธรรมดานะคะ ก็จะมาทุกวันนะคะจันทร์อังคารถึงศุกร์นะคะ แล้วก็ถ้าจะลงคลิปนะคะ จะลงคลิปตั้งแต่การว่างประมาณ น่าจะไม่เกิน8โมงนะคะ แล้ว การเขียนจดหมายอะไรต่างๆนะคะทำไมถึงทำนะคะ เพราะว่าถ้าทำจะได้แบบว่า มีเพื่อนบอกว่าอยากให้วาดรูปแบบสวยๆบ้างนะคะ ก็เลยต้องทำบ้างต้องทำวาดรูปสวยๆบ้างนะคะ โอเคค่ะมีแค่นี้นะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนอย่าลืมไปติดตามช่อง Z I Boom วาดเขียนด้วยนะคะ เพราะว่า Z I Boom ก็จะมีของกิจกรรม แล้วก็จะมีสโลแกนด้วยนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ